สวัสดีครับน้องๆนะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนกันอีกหัวข้อหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆสำหรับน้องๆหลายคนที่จะต้องไปทำโครงการต่อในทั้งโรงเรียนและก็ไปทำในชุมชนของตนเองนะครับก็คือเรื่องของการสร้างเครือข่ายยุวชนประชาธิปไตย ก่อนที่เราจะเข้ามาดูในบทเนื้อหาในครั้งนี้เนี่ยอาจจะต้องย้อนกลับไปดูนะครับว่าเราพบคำว่าเครือข่ายอยู่ในที่ไหนบ้างยกตัวอย่างใกล้ตัวมากที่สุดนะครับก็คือคติพจน์ของยุวชนประชาธิปไตยเราจะเห็นกันว่าเครือข่ายรัฐสภาทำไมถึงใช้คำนี้ครับเพราะว่ารัฐสภาก็จะมีภารกิจงานหลายด้านเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการเผยแพร่ประชาธิปไตยแล้วยุวชนของเราซึ่งถือว่าเป็นผลผลิตของรัฐสภามาอบรมกับโครงการนี้ก็จะมีหน้าที่ในการไปนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับประชาธิปไตยในโรงเรียนของตัวเองในชุมชนของตัวเองนั่นหมายความว่าโดยปกติแล้วก็จะเป็นเฉพาะคนในรัฐสภาเท่านั้นที่ทำหน้าที่ในการเผยแพร่แต่พอเรามียุวชนประชาธิปไตยมากขึ้นจากรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองมาจนถึงรุ่นปัจจุบันมีนับพันคนก็สามารถจะไปทำกิจกรรมเหล่านี้ต่อไปได้เหมือนกับว่างานงานหนึ่งมีคนช่วยทำมากขึ้นพอจะเห็นภาพใช่ไหมครับว่าทำไมการทำกิจกรรมถึงต้องมีเครือข่าย คราวนี้เรามาดูนะครับว่าคำว่าเครือข่ายโดยใช้คำภาษาอังกฤษจะมีคำว่าอะไรบ้างที่เห็นกันหลักๆก็คือคำว่า network นะฮะ N E T W O R K network ก็แปลว่าเครือข่าย connection ก็แปลว่าเครือข่ายมีคำว่า link ที่อาจจะแปลความหมายได้ว่าเชื่อมโยงกันซึ่งส่วนใหญ่เราจะเห็นเลยนะครับว่าคำว่าเครือข่ายมีคำภาษาอังกฤษที่จำกัดความเนี่ยหลายคำมากๆนั่นหมายถึงว่าความหมายก็จะแปรเปลี่ยนไปด้วยในแต่ละสิ่งที่เราต้องการ แต่ถามคำถามว่าทำไมถึงต้องมีเครือข่ายก็อย่างที่ยกตัวอย่างไว้แต่แรกครับงานงานหนึ่งถ้ามีคนช่วยทำมากขึ้นงานนั้นก็จะสำเร็จผลได้ไวขึ้นแล้วก็ลดแรงหรือว่าลดทรัพยากรลงได้มากนะฮะอันนี้จะเป็นที่มาว่าการทำงานหรือว่าโครงการนะครับอาจจะย้อนกลับไปดูตัวเองว่าถ้าเราทำอยู่ในโรงเรียนมีเพื่อนอยู่แค่ในคณะกรรมการนักเรียนแค่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า คนก็อาจจะทำได้เพียงหยิบมือแต่ถ้าเราไปดึงทั้งหัวหน้าห้องเรียนม หนึ่ง มาด้วยหัวหน้าระดับชั้นมทุกมมาด้วยแล้วก็ไปดึงเอาทุกเครือข่ายที่เป็นกลุ่มเยาวชนในโรงเรียนมาช่วยกันทำด้วยโครงการนั้นก็จะมีกิ่งก้านสาขาคือมีมือไม้ที่จะมาช่วยทำค่อนข้างมากนะอันนี้คือความสำคัญว่าทำไมต้องมีแต่ถามว่าถ้าไม่มีผิดไหมก็ไม่ผิดนะครับถ้าเราเชื่อมั่นในศักยภาพของเราแต่โดยสิ่งที่เรามีบทบาทอยู่ณขณะนี้เรายังเป็นแค่นักเรียนเรายังไม่ได้มีงบประมาณมากมายนักเรายังไม่ได้มีองค์ความรู้ในเรื่องนั้นเพียงพอเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างเครือข่ายให้เกิดขึ้นในทำในการทำกิจกรรมสักอย่างหนึ่งของเรานะฮะแล้วถามว่าเราจะสร้างเครือข่ายได้ยังไง ซึ่งถ้าพูดแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายนะแค่เราไปรู้จักเขาแล้วเราถือว่าเป็นเครือข่ายกันหรือยังแค่เขามาเข้าร่วมในกิจกรรมเราแล้วหนึ่งครั้งถือว่าเขาเป็นเครือข่ายของเราหรือยัง ก็ไม่ได้มีคำจำกัดความชัดเจนแต่สิ่งที่เป็นหัวใจหลักว่าเขาเป็นเครือข่ายของเราหรือยังก็คือเขามีส่วนช่วยในเรื่องที่เราจะทำมากน้อยแค่ไหนนะครับช่วยเรื่องอะไรบ้างเรื่องของงบประมาณก็สามารถช่วยได้เรื่องขององค์ความรู้เนื้อหาสาระนะฮะเราจะเห็นว่าเวลาจัดกิจกรรมสักกิจกรรมหนึ่งอาจจะไปเชิญวิทยากรมาไปเชิญคนที่มีประสบการณ์ด้านนั้นมาก็ถือว่าเป็นเครือข่ายในเรื่องขององค์ความรู้เครือข่ายเรื่องของทรัพยากรกำลังคนก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเวลาเราจะจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์หรือลงพื้นที่ไปทำกิจกรรมที่เข้าถึงชุมชนกำลังคนเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วถามว่าถ้าเรามีคนเพียงน้อยนิดที่เรารู้จักกันอยู่มันจะเพียงพอหรือไม่ก็ไม่พอนะครับนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีเครือข่ายอื่นๆอีกมากมายซึ่งขึ้นอยู่กับลักษณะกิจกรรมที่เราจะทำนะฮะจุดเริ่มต้นของการที่จะดึงเครือข่ายมาให้ได้เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะทำอะไรนี่คือขั้นแรกนะฮะเราจะทำโครงการในแง่ไหนจุดประสงค์ของโครงการคืออะไรนะครับสิ่งที่ต้องไปทำคือเรื่องอะไรถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะไปหว่านแหไปหาเครือข่ายจากที่อื่นทั่วมาทั่วประเทศมาเลยนะครับโดยที่ไม่ได้เข้าใจว่าเครือข่ายนั้นจะสามารถเข้ามาช่วยเราได้จริงไหมเพราะฉะนั้นตั้งต้นด้วยการต้องรู้ก่อนว่าเราจะทำอย่างไรจะทำอะไรในโครงการนั้นเมื่อรู้ว่าจะทำอะไรแล้วถัดจากนั้นคือเรื่องของการมานั่งหาว่าเครือข่ายไหนที่เหมาะกับโครงการของเรานะครับเอามามากดีไหมถามว่าการเอาเครือข่ายที่ไม่ถูกกับโครงการของเราเอามาจะดีหรือไม่ ซึ่งก็ต้องตอบว่าอาจจะดีแต่อาจจะไม่ได้ใช้ศักยภาพหรือความสามารถของเครือข่ายนั้นได้เท่าที่ควรเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถ วิเคราะห์ได้ว่าเครือข่ายไหนที่เหมาะกับโครงการของเราจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดครับยกตัวอย่างถ้าเราจะจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งดูแล้วเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเนื้อหาสาระองค์ความรู้ทางด้านวิชาการค่อนข้างมากถ้าเราจะหาวิทยากรสักท่านหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เราคงไม่ไปมุ่งหาในเรื่องที่เกี่ยวกับอะไรครับกิจกรรมด้านของสื่อมาใช้ในเรื่องนี้เราคงจะต้องเอาวิทยากรที่มีความรู้เฉพาะเจาะจงทางด้านนั้นมาใช้ในเรื่องนี้โดยเฉพาะนะฮะนี่คือการวิเคราะห์นะครับเอาสิ่งที่อยากได้มาดูว่าใครพอจะช่วยได้ หลังจากนั้นคือการหานะครับแมทอดหรือว่าวิธีการในการเข้าถึงเครือข่ายเหล่านี้นะฮะการที่เราเข้าไปเชิญเขาอย่างเดียวบางทีอาจจะไม่เพียงพอมันต้องมีวิธีการที่เขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพมากกว่านั้นในการที่จะไปเชิญเครือข่ายเหล่านั้นให้เข้ามาร่วมกับเรานะฮะเราจะต้องอธิบายให้เครือข่ายเหล่านี้เห็นภาพว่าสิ่งที่เราจะทำนั้นคือเรื่องอะไรแล้วหลังจากนั้นนะครับเราถึงจะคุยกับเขาได้ว่าเครือข่ายนั้นจะเข้ามาช่วยอะไรกับเรา ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือว่าจะทำอย่างไรให้เราได้เครือข่ายมา เมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วว่าหนึ่งจะต้องรู้ก่อนว่าเราจะทำอะไร สองครับจะต้องรู้ว่าเครือข่ายไหนที่เหมาะกับโครงการหรือกิจกรรมที่เราจะจัดมากที่สุด แล้ววิธีการที่สำคัญคือจะนำเครือข่ายนั้นเข้ามาได้อย่างไรนะฮะ อย่าง แล้ววิธีการที่สำคัญก็คือจะนำเครือข่ายนั้นเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับเราได้ยังไง ซึ่งก็มีมากมายเลยนะครับ ทั้งการเชิญชวนให้มาพูดคุยกัน ถึงเป้าหมายที่มันจะเกิดขึ้น คนเราถ้ามันมีเป้าหมายร่วมกัน การทำงานที่จะเกิดขึ้นแบบประสานงานกัน มันจะเกิดได้ไม่ยากนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็คือสิ่งที่เราจะพูดกันถัดจากนี้ ว่าเราจะนำนะครับดิจิทัลหรือว่าสื่อนวัตกรรมสมัยใหม่ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมาเชิญเชิญมาเชิญชวนเครือข่ายให้เข้ามาร่วมกับเราได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยกับรุ่นพี่ยุวชนประชาธิปไตยของเราด้วย ซึ่งแต่ละคนก็จะมีมุมมองในเรื่องนี้ต่างกัน และจะให้คำแนะนำน้องๆได้ นี่เป็นวิธีการที่สำคัญที่จะดึงเครือข่ายมาได้นะครับ แต่เราในฐานะเด็กที่อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ในทำในการทำโครงการมามาก ก็อาจจะไม่ต้องมองไกลตัวมากนะครับ กลับเข้ามาดูใกล้ตัวเรามากที่สุดว่า เครือข่าย กลับเข้ามาดูใกล้ตัวเรามากที่สุดว่าเครือข่ายไหนที่เหมาะกับเรานะครับ ถ้าดูใกล้ตัวมากที่สุดก็คือรุ่นพี่ของเราที่เป็นรุ่นพี่ยุวชนประชาธิปไตย อาจจะเริ่มต้นจากโรงเรียนเดียวกัน จังหวัดเดียวกัน มาจนถึงภาคเดียวกัน แล้วก็ไปต่างภาคมากขึ้น รุ่นพี่ช่วยอะไรได้บ้างนะฮะ รุ่นพี่อาจจะไม่ได้ช่วยได้แค่คำแนะนำอย่างเดียว บางคนไปทำงานในในที่อื่น ไปทำงานในเครือข่ายที่แตกแขนงออกไป ก็สามารถช่วยเหลือในเรื่องของทรัพยากรเงินทุนได้ อันนี้คือเรื่องของรุ่นพี่ นอกเหนือจากนั้นครับ กลับเข้ามาดูในองค์กรที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรา สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับ หรือว่าส่วนหนึ่งของรัฐสภา ก็จะสามารถช่วยเป็นผู้ขับเคลื่อนโครงการของเราได้ ทั้งในเรื่องของงบประมาณนะครับ เงินทุน องค์ความรู้นะครับ เจ้าหน้าที่และก็วิทยากรผู้เชี่ยวชาญ สามารถช่วยทำให้โครงการของน้องๆที่อยากจะทำให้เกิดขึ้นเป็นจริงได้นะครับ อันนี้เป็นการเชิญชวนให้น้องๆหลายคนที่มีความคิดความฝัน อยากจะสร้างโครงการให้เกิดขึ้น หรือว่าอยากจะแก้ไขปัญหาอะไรก็ตามในโรงเรียน ลองนำไอเดียต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาคุยกับพี่ๆเขานะครับว่าพอจะทำให้เกิดขึ้นได้หรือไม่ ถ้าพี่เขาฟังแล้วไอเดียนั้นพอจะเป็นจริงได้ แล้วสามารถสร้างเครือข่ายได้เยอะตามเป้าหมายที่ตั้งไว้จริงๆเนี่ย เชื่อว่าจะได้รับการสนับสนุนนะครับ สามารถที่จะเริ่มต้นจากการเขียนโครงการ ซึ่งหลักการการเขียนโครงการเดี๋ยวนี้ก็ไม่ไม่ยากนะครับ ก็สามารถหาดูได้ว่าการเขียนโครงการควรจะเริ่มต้นจากอะไร แล้วสิ่งที่เข้ามาก็คือรายละเอียดของโครงการนะครับ วันที่เวลาสถานที่นะฮะรวมถึงงบประมาณต่างๆ เหล่านี้เนี่ยสามารถหาดูกันได้ ซึ่งเชื่อว่าไม่ยากเกินความสามารถ เราจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพกันนะครับว่าที่ผ่านมานี้กิจกรรมสร้างเครือข่ายที่พี่ๆยุวชน แล้วก็พี่ๆวิทยากรของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรไปทำเนี่ยเกิดอะไรที่เป็นมรรคเป็นผลขึ้นมาบ้าง แล้วเราได้เครือข่ายมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเราย้อนไปประมาณ หนึ่ง ปีก็คือปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีการจัดกิจกรรมสร้างเครือข่ายทุกภูมิภาคนะครับทั่วประเทศไทย โดยเครือข่ายในการดำเนินงานที่สำคัญก็คือยุวชนประชาธิปไตยในแต่ละภาคนั้น ไปดูที่ภาคเหนือนะครับ เมื่อปีที่แล้วจัดกิจกรรมสร้างเครือข่ายที่ภาคเหนือ สอง ครั้ง ครั้งแรกในที่โรงเรียนสว่างอารมณ์วิทยาคม ครั้งที่สองที่โรงเรียนลานสักวิทยา รวมกลุ่มเป้าหมายนะครับ ครั้งแรก หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน บวกครั้งที่สอง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน อันนี้คือของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับก็ไปสองครั้งเหมือนกัน โรงเรียนภูเขียวกับโรงเรียนแก่งคร้อวิทยา ครั้งแรก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน ครั้งที่สอง หนึ่งร้อยหกสิบ คน ภาคกลางนะครับจัดที่โรงเรียนองครักษ์ และครั้งที่สองจัดที่โรงเรียนนวมราชนวมราชานุสรณ์นะครับ ครั้งแรกได้ หนึ่งร้อยหกสิบ คน ครั้งที่สอง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน แล้วก็ภาคใต้นะครับจัดครั้งแรกที่โรงเรียนละอุ่นวิทยาคาร ครั้งที่สองที่โรงเรียนสตรีระนอง ครั้งแรก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน ครั้งที่สอง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน รวมเบ็ดเสร็จตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยได้เครือข่าย ซึ่งถือเป็นคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมของเราตลอดทั้งวันตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ กิจกรรมร่วมสนุก แล้วก็การถอดบทเรียนการทำแบบทดสอบ อันนี้เป็นเครือข่ายที่เป็นส่วนของผู้เข้าร่วมกิจกรรม จะรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คน มองแบบนี้ก็เยอะในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเรามองให้กว้างมากขึ้นเนี่ย มันไม่ได้มีแค่เฉพาะคนร่วมกิจกรรม เครือข่ายของเรายังมีคนที่ประสานงานที่เกี่ยวข้อง เพราะแน่นอนว่า น้องๆยุวชนที่เป็นรุ่นพี่ของเราที่ไปจัดในแต่ละภาค ไม่สามารถจัดได้ด้วยตัวคนเดียวได้ พี่ๆเจ้าหน้าที่วิทยากรก็ไม่สามารถดำเนินการได้ด้วยกลุ่มเดียว ยังมีการประสานไปถึงโรงเรียน คุณครูในโรงเรียน หน่วยงานในท้องถิ่นที่จะเข้ามาร่วมสนับสนุนในครั้งนั้น ซึ่งรวมแล้วต่อปีได้เครือข่ายที่ทำในการเผยแพร่ประชาธิปไตยนี้หลายพันคนทีเดียวนะครับ ซึ่งเราอาจจะต้องมองภาพรวมให้เห็นแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ดูให้รู้ว่ากิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนี้ เราจะสามารถสร้างเครือข่ายได้กี่คน และในช่วงหน้านะครับ เราจะไปคุยกันว่าจะใช้นวัตกรรมสื่อที่อยู่ในโลกออนไลน์ในทุกวันนี้ มาใช้ในการดึงสื่อให้เครือข่ายเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราได้อย่างไรติดตามในช่วงหน้านะครับ สวัสดีครับอ่าสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
จะเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่จะมาได้คุยกัน แล้วก็คุยผ่านประสบการณ์ของพี่ๆด้วยที่ใช้สื่อเนี่ยในการสร้างเครือข่าย แล้วก็ใช้สื่อในการเผยแพร่ข้อมูลด้วยนะฮะ เรามาดูกันว่าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยสื่อมันสำคัญแค่ไหน แล้วมันช่วยอะไรเราได้บ้าง แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนนะครับ พี่ยอดนะครับ ยุวชนประชาธิปไตย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จังหวัดชุมพรครับ
ครับโก้นะครับยุวชนประชาธิปไตยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ค่ะ ฟ้าใสนะคะ ยุวชนประชาธิปไตยรุ่นที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จังหวัดกระบี่ค่ะ
ด้านนี้บ้างนะครับ
ค่ะหญิงนะคะ ยุวชนประชาธิปไตยหนึ่งทับห้าแปดจังหวัดแพร่ค่ะ
ครับแคมป์นะครับยุวชนประชาธิปไตยจังหวัดสุพรรณบุรีสองทับห้าแปดครับ
อืมนะฮะได้รู้จักเห็นหน้าค่าตากันไปแล้ว หลายคนก็คงเห็นกันในสื่อออนไลน์ด้วย แต่วันนี้จะมาคุยแต่ละแพลตฟอร์มเลยนะฮะ เพราะตอนนี้เนี่ยในปัจจุบันมันมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ Facebook Twitter Instagram เดี๋ยวเราจะมาพูดทุกอย่างว่าแต่ละอย่างข้อดีมันคืออะไร แล้วน้องเอาไปปรับใช้ได้ยังไงบ้างนะครับ โดยจะเริ่มต้นจากใครก่อนดี เอาทาง
ทางนี้ก็ได้ครับ
ทางนี้ก็ได้นะครับ เอาว่าอะไรแล้วว่าข้อดีมันคืออะไรบ้าง
ไม่อย่างในส่วนของโก้นะครับที่รู้สึกว่าสนใจและอยากจะพูดมากๆตอนนี้คือ Twitter
ครับ
เพราะว่าเราสามารถ ไปค้นหาสิ่งที่เราสนใจได้เช่น แฮชแท็ก เราสามารถคลิกเข้าไปในที่
อืม
แฮชแท็ก นั้นๆเพื่อที่จะไปตามข้อมูลข่าวสารครับพี่ยอดเช่นสมมติ
ใช่
แฮชแท็ก การศึกษาหรือที
อืม
แคท ถ้าอยากรู้ว่าเพื่อน ที แคท รุ่นเราเนี่ยอยู่ที่ไหนหรือทำอะไรบ้างเราก็คลิกเข้าไปดูข่าวสารตรงนั้นได้ก็จะทำให้ได้รับข้อมูลข่าวสารที่ตรงกับความสนใจตรงนี้ก็ทำให้เราได้รับข้อมูลที่ไวที่สำคัญคือจะไวมากๆครับ
ใช่ ครับ
คือหรือได้ยินคำว่าติดแฮชแท็กติดเทรนด์ทวิตเนี่ยค่อนข้างไว
ติดเทรนด์ก็คือถ้าใครเคยเล่นทวิตเนี่ยถ้ามันเป็นเทรนด์ที่คนเข้าไปดูเยอะๆ พอเราเข้าไปเหมือนกับเราเข้าไปอยู่ในเรื่องนั้นเลย แล้วก็ไถกันทั้งคืน ตีสองตีสามก็ไม่ได้นอน ถ้ามันเป็นเรื่องที่อยากรู้แล้วก็น่าสนใจ แล้วสิ่งสำคัญคือมันกำหนดคำด้วยไหม ตอนนี้ยังกำหนดอยู่ไหม
ยังกำหนดอยู่ครับตอนนี้มีกำหนดน่าจะประมาณสักไม่เกินห้าร้อยตัวอักษรถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ครับ อืม คือการกำหนดคำมันก็ดีว่าเราจะต้องสรุปมาเฉพาะเรื่องที่มันสำคัญ ไม่เอาน้ำมาใส่เอามาแต่เนื้อเนื้อ อันนี้ก็คือข้อดีของ
ใช่ครับ
Twitter
ครับผม
นะฮะซึ่งตอนนี้ของยุวชนยังไม่มีนะ กำลังมองว่าอยากจะมีขึ้นในอนาคต
อ่า อนาคตมีแน่นอนครับ
ครับ อ่ะ ต่อไปบ้างของฟ้าใสทำอะไรครับ
ค่ะ ของฟ้าใสก็ในเรื่องของ Instagram ค่ะ เพราะว่าจากสังเกตนะคะแพลตฟอร์ม
อืม
Instagram เนี่ยมันเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิต เพราะส่วนใหญ่คนเนี่ยลง
ใช่
Instagram ในเรื่องของอ่า story นะคะเรื่องราวเออรูปต่างๆ
รูป
ในการอ่าไปกินข้าวทานอาหารไปเที่ยวต่างๆนะคะ
ใช่
สังเกตจาก story นะคะก็คือเป็นเรื่องราวในการเล่าชีวิตของคนเรา ฉะนั้นแล้วอ่ายุวชนเองเนี่ยนะโดยเฉพาะยุวชนประชาธิปไตยภาคใต้เนี่ยนะคะก็ได้สร้างแพลตฟอร์มในเรื่องของ Instagram เพื่อเพิ่มในเรื่องของการขยายเครือข่าย
ครับ
นะฮะในการเข้าถึงในเรื่องของประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นในการรู้จักยุวชนประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
อืม คือ มันดูง่ายแล้วก็เข้าถึงคือมันดูเป็นกันเองมากกว่าใช่ไหมเวลาเราถ่ายรูปจาก
ใช่ค่ะ ใช่
Instagram เข้าไปก็จะเห็นว่าเอ๊ะเขาทำอะไรกันอยู่นั่งกินข้าวหรือว่าทำอะไรมันเป็นเหมือนกับ
ใช่ค่ะ
วิถีชีวิตตรงนั้นแล้วก็เข้าถึงง่าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะโดยเฉพาะ story นั่นเอง
ใช่ story แล้วก็รูป Instagram เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการออกแบบมาเพื่อให้คนดูแล้วอยากจะดูต่อว่าในรูปนั้นเนื้อหามันคืออะไร
ใช่ ค่ะ
ซึ่งถ้าน้องๆถ่ายรูปเก่ง รูปที่สวยๆ ควรจะเอาลง Instagram มากกว่าลงในแพลตฟอร์มอื่นอันนี้คือของ Instagram นะครับ มาด้านนี้บ้างครับน้องหญิงนำเสนออะไรครับวันนี้
ของหญิงก็จะเป็น YouTube นะคะ
ครับ
ช่องการเรียนรู้ YouTube นี่ YouTube สามารถเรียนรู้อะไรที่ได้หลากหลายด้านมากนะคะ เช่นเราอยากเรียนรู้ภาษาแล้วก็สามารถไปดูที่ YouTube ได้
อืม
เกี่ยวกับเรื่องการเมืองเรื่องประชาธิปไตยก็สามารถไปดูในช่อง YouTube ได้ แล้วก็ YouTube นะคะเราจะสามารถดูในในระยะที่ยาวนานได้นะคะสามารถเข้าถึงได้ง่ายทุกเพศทุกวัยนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งเด็กส่วนมากก็จะชอบดู YouTube เป็นหลักอะค่ะ
ใช่ ยิ่งถ้าทำได้ดีมีคนติดตามเยอะ สร้างรายได้ได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะมีรายได้จากเป็นยูทูบเบอร์ใช่ค่ะ
นะฮะเป็น ยูทูบเบอร์เป็นยูทูบเบอร์แต่สิ่งที่เป็นข้อดีของมันก็คือใครทำคลิปวิดีโอมายาวๆ เอาลงได้เลยเอาลงได้แบบครบถ้วนไม่ต้องไปตัดตอนนะฮะอันนี้ก็คือสิ่งสำคัญ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เหมือนใครที่จะสร้างเหมือนครั้งนี้เนี่ยที่เราสร้างเป็นบทเรียนขึ้นมา ในแต่ละบทเรียนอาจจะยาว สิบถึงสิบห้า นาทีลง Facebook อาจจะไม่ได้ค่อยน่าสนใจ ถ้าลง YouTube เนี่ยจะง่าย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ อันนี้ก็คือของ YouTube นะครับ ซึ่งของเราก็มีเป็นของกลุ่มงานเผยแพร่
กลุ่มงานเผยแพร่ประชาธิปไตยค่ะใช่ค่ะ
อืมเวลาไปจัดกิจกรรมที่ไหนก็เอาไปลงในนี้
ค่ะ
นะครับ อ่ะ อีกสุดท้าย
ครับสุดท้ายครับเข้าใจเข้าถึงใกล้ตัวอะไรครับพี่ยศ
อืม
Facebook แน่แน่นอนทุกคนมีอยู่แล้ว
Facebook
Facebook
ใช่
และวันนี้ทุกวันนี้ปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นยุวชนประชาธิปไตยภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้มีเพจยุ
ทุกภาคอ่ะ
ถูกภาคแล้วมีเพจ Facebook อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อืม
Facebook เนี่ยเผยแพร่ได้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นข่าวสารอะไรมากมายหรือไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ก็ดูได้ที่
ครับ ใช่ อืม
Facebook ซึ่งวันนี้ Facebook เชื่อว่าทุกคนมีอยู่แล้วแล้วก็สามารถเอ่อเรียนรู้ได้รวดเร็วแต่สิ่งสำคัญครับพี่ยอดครับทุกวันนี้การเรียนรู้มันรวดเร็วมากมายเพราะฉะนั้นการเรียนรู้หรือการดูเนี่ยมันต้องใช้เอ่อเขาเรียกว่าวิจารณญาณ
อืม ใช่ อืม
ถ้าเราเรียนรู้ข่าวผิดๆเรียนรู้ไปแบบผิดๆมันก็เกิดข้อเสียใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยครับ
ครับ ใช่
Facebook ครับ
อ่า ก็มีหลายช่องทางที่เรานำมาบอกได้กันเนี่ยผ่านประสบการณ์นะครับ น้องๆต้องเลือกว่ากิจกรรมที่เราจะทำเหมาะกับอะไรมากที่สุดนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าทุกสิ่งที่พูดมามันฟรี แล้วก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ใช้ ใช้เพื่อที่จะได้มีคนเข้าถึงเพิ่มมากขึ้น กิจกรรมเราเป็นที่รู้จักมากขึ้น และที่สำคัญอย่าลืมนะครับ ต้องมีความรู้เท่าทันในการใช้สื่อเหล่านี้ด้วยนะฮะ และนี่ก็เป็นสิ่งที่พี่ๆทุกคนนำมาฝากกันนะครับ